สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างซีรีส์ on ไปแบบเดินทางไปกว่าครึ่งเรื่องแล้ว
ก็ก็กระแสดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอน อี พี ห้า เราก็ได้มีการฉายในโรงภาพยนตร์ ก็แฟนคลับก็มากันเยอะอยู่ค่ะใช่
เออ
ก็ happy มากๆที่มาได้ขนาดนี้ แล้วก็น้องก็ดีใจมากๆเหมือนกันใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะแตงกวา
ค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ากระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีมาก ๆ เลย แล้วก็มีฐานแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นแต่ละ อี พี ด้วย ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอย support เราขนาดนี้ ขอบคุณนะคะ
อ่าอย่างล่าสุดไปออกอีเวนต์เนอะก็มีแบบว่ามีการรวมพลชาวเดอร์นิดนึงมีแบบว่ามีน้ำตรงน้ำตากันด้วยรอบนี้ทำไมแฟนๆมาเยอะกว่าเดิมเยอะมากเลย
เยอะมาก ๆ เลยค่ะ ก็รู้สึกเราตื้นตันใจประทับใจไม่คิดว่าเราจะได้มาถึงจุดนี้แล้วจริง ๆ เพราะว่าคือเราไม่ได้คาดหวังว่าจะแบบมีคนมาดูมากมายขนาดนี้ก็ดีใจมากๆ ส่วนพี่เหนือก็มีแอบน้ำตาตกหลังงานเล็กน้อย
เออเป็นยังไงพี่เหนือเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนวันนั้นด้วยความที่พอเป็นอีเวนต์ใหญ่แล้วพอเป็นเราจัดเองทั้งหมดอะค่ะ ก็เลยแบบมีความเครียดแล้วก็เหมือนจะพะวงว่าเอ้ยมันจะมีอะไรผิดพลาดไหมแล้ว
อืม
คือพอแบบว่าแฟนๆคลับคนสุดท้ายเดินออกจากโรงภาพยนตร์ไปแล้วคือปิดประตูปุ๊บเดี๋ยวก็ร้องไห้เลย
เออ
เพราะว่าเหมือนแบบมันโล่งใจที่ว่าเออทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีใช่ค่ะ
เป็นไงจากแบบเพราะว่าจริงๆแบบเรียกได้ว่ากราฟมันก็แบบพุ่งขึ้นเรื่อยๆทะยานขึ้นเรื่อยๆ อ่าในอาถามในฐานะผู้จัดดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างหายเหนื่อยไหมเพราะว่าจริงๆโปรเจกต์นี้เหนื่อยใช้เวลานานเหมือนกันนะในการกว่าจะมาจนถึง
ก็ ใช่ค่ะ ก็นานอยู่เหมือนกันค่ะทั้งเตรียมตัวแล้วก็เตรียมอะไรหลาย ๆ อย่างก็ใช้เวลาพอสมควรก็ใช่คือเหนื่อยจริงค่ะ แต่ว่าก็คือพูดหลายรอบแล้วเนาะว่าแบบพอเราเห็นคนแบบมีความสุขอย่างแบบล่าสุดที่โรงภาพยนตร์เราแบบทุกคนแบบเฮฮา happy กรี๊ดกร๊าดกันแล้วก็
อืม อืม
มันก็ทำให้หายเหนื่อยคือมันเหมือนมัน complete แล้วค่ะมันแบบ fulfill มาก ๆ เลยสำหรับการที่เหนือเป็นผู้จัดด้วย แล้วก็ในฐานะนักแสดงก็ก็เหมือนกัน เพราะว่าหลาย ๆ คนก็ชอบแบบเออน้องเบฟแบบเด็กมอมแมมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือก็คือมัน complete ไปหมดเลยอะค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุก feedback แล้วก็คำติชมต่าง ๆ ที่ทำให้เหนือแล้วก็แบบทุกๆคนเนี่ยมันก็ได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นด้วยใช่
อ่ะแตงกวาล่ะเป็นยังไง
ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ เอ่อ ถามว่าอะไรนะคะ
เป็นยังไง feel พอเราแบบ <laughs> พอเราเห็นแบบว่าตอนเนี้ยแบบเหมือนกราฟแฟนๆเราพุ่งขึ้นเรื่อย
อ๋อ ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ แบบว่านอกจากแบบว่า เอ่อ ทางแฟน ๆ จะดีใจแล้ว ทางครอบครัวตอนนี้ก็ตื่นเต้นกับลูกสาวมาก ๆ ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เป็นครั้งแรกของเราทุกอย่างเป็นครั้งแรกหมดเลย มีแฟนคลับครั้งแรก เป็นนักแสดงครั้งแรก แล้วก็ได้แบบทุกอย่างใหม่สำหรับแตงกวาหมดเลย ดีใจมาก ๆ จริง
ๆเรียกได้ว่าตอนนี้ก็มีแบบมีโอกาสได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างประสบ่การณ์ในการแบบว่าทำงาน
ๆใช ก็ค่อย ๆ เรียนรู้แต่ เอ่อ แต่ละการ สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆ เพราะว่าจริงๆพูดพูดสัมภาษณ์กับพี่ๆไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็พยายามพัฒนาแล้วก็มีพี่เหนือคอยติวให้ตลอดใช่ค่ะ สมมติว่าถ้าแตงกวาแบบไอ้เริ่มช็อตไม่แล้ว พี่เหนือจะแบบว่าเสริมให้ทันทีก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆค่ะ
เออเรียกได้ว่ายอดวิวดีอย่างงี้แปลว่า Final อี พี มันจะแบบยังไงไหม
ก็ตอนนี้ก็ยังประชุมกับพี่แสงอยู่ค่ะว่าว่าจะเป็นยังไง
เออ
แต่ก็ก็คงต้องรอดู feedback หรือว่ากระแสต่างๆจากแฟนคลับด้วยว่าอยากดูกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าถ้าทุกคนอยากดูก็สามารถโทรหาพี่แสงหรือว่าส่งข้อความหาพี่แสงได้เลยนะคะ
หรือว่าแบบว่าส่งข้อความผ่านโซเชียลได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ ก็ติดเทรนด์ติดต่างๆได้ แล้วก็ถ้ากระแสดีก็เราจะได้เจอกันอีกเนาะ
เออเอามาพูดถึงแบบ relationship ของเราบ้างดีกว่าหลายๆคนบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบในเรื่องอาจจะเป็นปีนี้เป็นเว็บแต่ในชีวิตจริงมันสลับกัน
ก็ใช่ค่ะตามที่ทุกคนได้เห็นเลยจริง
เออ
ก็ก็ในบางครั้งแต่ว่า
เออ
ๆใช
สำหรับเหนือเหนือรู้สึกว่าพอเราเป็น
่
partner กันนะคะมันเหมือนเราดูแลกันและกันมากกว่า เราไม่ได้ fix ว่าเอ๊ะใครจะแบบเป็นผู้นำกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าเหนือดูแลน้องแต่น้องก็ดูแลเหนือเหมือนกันมันคือแบบ
อ่า
partner ที่เราแบบแชร์ประสบการณ์นี้ไปด้วยกันแล้วเหมือนก็จับมือไปด้วยกันนี่แหละค่ะก็เลยจะไม่ได้ strict อะไร
อ่าอะไรที่น้องดูแลเราแล้วแบบพี่เดี๋ยวรู้สึกว่าประทับใจมากเลย
น้องชอบจัดผมให้ค่ะแล้วก็เป็นคนจะชอบบอกให้เหนือกินข้าว
อืม เออ
จริงๆชอบคนสวยแล้วจริงๆพี่เหนือคนสวยอยู่แล้วเราก็จะคอยดูความสวยแบบเติมสวยให้นิดนึงแบบเอ๊ะตรงนี้หน่อยไหมเติมลิปหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญเลยคือพี่เหนือจะชอบไม่ค่อยทานข้าวเพราะว่าทำงานพี่เหนือทำงานหนักมากจนลืมทานข้าวก็ก็ทักไปหาอะไรอย่างงี้ใช่
เออ อืมและอะไรที่พี่เหนือดูแลเราแล้วประทับใจที่สุด
เอ่อจริงๆทุกอย่างเลยไม่ว่าจะแบบเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับแตงกวาด้วยแบบทุกๆเรื่องเลยอะค่ะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวด้วยอะไรอย่างงี้แล้วก็เหมือนกันดูแลแบบเล็กๆน้อยๆพี่เหนือก็จะคอยแบบว่าอาดูแบบเช็คความเรียบร้อยให้ตลอดใช่ค่ะ
อย่างเรามี activity ที่แบบมันตรงกันบ้างไหมแล้วได้ไปทำด้วยกันเพราะว่านี่เขาเป็นสายแบบ adventure นะเขาชอบไปดำน้ำไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็เดี๋ยว
กินข้าวน้องชอบไปคาเฟ่ไปกินข้าวถ่าย่รูป
ใช
เรียกว่าสลับกันเลยเหรอ
ไม่แต่ว่าเหนือก็ไปกับน้องตลอดใช่
พี่เหนือใช่พี่เหนือก็ชอบถ่ายรูปเหมือนกันใช่ค่ะเราสองคนชอบถ่ายรูปเหมือนกันแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะรอคอยก็คือเราไปทะเลกับพี่เหนือ
ใช
เออ
ก็ฝากติดตามคอนเทนต์นี้ในผ่านโซเชียลด้วยนะคะ
่ ถ้า
เรียก
ของ
ทุกคนอยากดู
ได้ว่าแสดงว่าเราไปมาแล้วใช่ป่ะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวจะมี plan ในอนาคต
เราก็เคยก็เคยแบบไปเที่ยวด้วย
ใช
เออ
กันม่าก็แต่ว่าตอนนี้ทุกคนเหมือนอยากจะเห็น vlog หรืออยากจะเห็นว่าเวลาเราไปด้วยกันจะเป็นยังไงก็
ใช่เห็น vlog
ถ้าอย่างนั้นไปทะเลเราคิดว่าเราจะแบบไปลงกิจกรรมดำน้ำกับเขาไหมเพราะว่านี่เขาชอบมากเลยนะเขาจริงจังกับสิ่งนี้
ใช่ โอ้ จะลองดูค่ะ
เก่งมาก
เดี๋ยวให้พี่เหนือช่วยสอนช่วยช่วยติวให้
อุ้ยดำน้ำดำน้ำต้องเรียนค่ะ
เออ
เราเรากลัวน้ำ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าถ้าในน้ำมีพี่เหนือก็สบายใจ
อ๋อ
โอเค
เราจะเอาแบบดำแบบผิวๆก่อนก็ได้ดูแบบผิวๆได้
น้ำมีผิวได้ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเรียกได้ว่านี่ก็คือเตรียมแบบว่าจะแบบมีไปทำกิจกรรมร่วมกันแล้วมีอะไรอย่างอื่นไหมที่เราแบบอยากจะไปทำร่วมกันอีก
ทุกอย่างก็ได้นะคะเพราะว่าเพราะว่าพอพอเราเป็น partner กันนะแล้วเราอยู่ด้วยกัน เยอะ เวลาพอแบบจะไปไหนมาไหนแล้วไม่มีน้องวันเยอะก็รู้สึกโหวงเหมือนกันนะคะ
เออ
ใช่เขา
รู้สึกว่าสิ่งที่อยากที่สุดคืออยากถ่าย vlog ให้ทุกคนดูเนี่ยแหละค่ะแบบว่าความโบ๊ะบ้าความตลกของเราเวลาอยู่ด้วยกันอะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่าจะชอบนะเพราะว่าตอนที่เราอยู่ด้วยกันค่อนข้างที่จะตลก
เออ
คนตลกเลย
เออแล้วมีอะไรอีกที่เราประทับใจกันบ้าง
ที่เราประทับใจกันอีกเหรอ
ของน้องของของเหนือที่เหนือประทับใจน้องก็คงแบบความพยายามแล้วก็การที่ได้เห็นน้องแบบพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตอนแรกก็คือเรื่องการสัมภาษณ์คือน้องจะแบบพูดน้อยมากก็จะเป็นเหนือพูดแต่ว่าเราก็เห็นว่าน้องพยายามมากขึ้นน้องเหมือนฝึกฝนก็มาคุยกับเหนือบ้างแบบเออควรจะอะไรยังไงแต่ก็ก็อย่างที่น้องเล่าคือถ้าน้องแบบเริ่มช็อตไมค์ก็จะพยายามช่วยน้องใช่ค่ะ
ใช่ก็ของหนูเองคือนอกจากนอกจากพี่เหนือจะเป็น partner ที่ดีให้แตงกวาแล้วจริงๆพี่เหนือเป็นทั้งผู้จัดเป็นทั้งประธานบริษัทด้วยคือตรงเนี้ยพี่เหนือไม่เคยแบบว่าเออน่ากลัวเลยแบบว่าเราพูดกันตรงไปตรงมามากแบบแตงกวาแบบตรงนี้เอายังไงตรงไหนแบบปรับตรงไหนแตงกวาอยากได้แบบไหนไหมแบบที่แตงกวาจะแบบตรงไหนไม่สบายใจบอกได้นะก็คือรู้สึกว่าเป็นผู้รับฟังที่ดีสำหรับหนูมากๆเลยค่ะ
อะไรคือทำให้คู่เราสนิทกันเลย
เราใช้เวลาด้วยกันเยอะมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เคาะน้องมาเป็นควีน
เออ
ก็ก็เรียกน้องมาคุยเลยแบบว่าก็คุยแบบจะเป็นยังไงนั่งคุยกันเยอะมากๆแล้วหลังจากนั้นก็มีการเวิร์กช็อปต่างๆ
ใช่นั่งนั่งคุยกันใช่ ไปคาเฟ่ด้วยอะไรอย่างงี้
เรียนเรียนการแสดงไปคาเฟ่เราก็พยายามที่จะใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นเพราะว่าเราต้องเป็น partner กันอีกนานเนาะ
คือเวลาพอได้คุยกันอะเรารู้สึกว่าเหมือนเราเจอเพื่อนแล้วเราคุยกับคนกับคนที่ถูกคอใช่แบบเราเราคุยรู้แบบรู้เรื่องเราฟังภาษาเดียวกันรู้เรื่องก็รู้สึกว่าตรงนี้ทำให้เราแบบว่าสนิทกันเร็วขึ้นด้วย
พี่นึกว่าเป็นเพราะว่าพี่เหนือเขาเรียกเราว่าที่รักเราก็เลยแบบสนิทกันเร็วขึ้น
เอ้ย
อย่างนี้หรือเปล่า
พี่รักเหรอก็
ยังไงสิพยายามหลุดโป๊บ่อยมากในโซเชียลที่พี่เห็น
บางก็จะมันน่ารักดีค่ะ
เออมันยาอันนี้ช็อตใหม่นะอันนี้พี่เหนือช็อตใหม่นะ
ทำยังไงดีคะทุกคน
ก็ก็น่ารักดีค่ะเวลาเรียกน้องก็น่ารัก
เออ เพราะว่านี่เขาเป็นประธานบริษัทเราอยู่ในตำแหน่งอะไรว่าที่แฟนประธานบริษัทหรือว่าเออ
ยังไงดีคะ
เป็นเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่สนิทสนมกัน
เละเละ อ๋อ
มากๆค่ะ
ถ้าตำแหน่งนี้ถ้าถ้ารับเด็กเป็นพนักงานบริษัทนี้ให้เป็นตำแหน่งอะไรคะคนนี้
แม่บ้าน
ให้ให้เป็น
ให้เป็น เป็นอะไรดี
ให้เป็นเอ่อเป็นคนที่เรียกว่าอะไรคนใกล้ชิดตัวตัว
เลขาส่วนตัว
เออเลขาส่วนตัวก็ได้ค่ะ
เออ ก็ต้องเหมือนแบบควีนกับเด็กหรือเปล่าอะไรแบบนี้เออ
ใช่หนูเป็นเบฟมีหรอหนูเป็นเบฟ
เออ ชีวิตจริงเหรอคุณอยากเป็นเว็บเหรอ
อ่ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะอ่านข่าวให้พี่เหนือฟังเอง
คุณคุณต้องเป็นแล้วนะเพราะเขาเรียกคุณว่าที่รักตลอดอ่ะ
ว่าไงคะที่รัก
เออ
ค่ะ
อ่ะมาถึง อี พี หกแล้ว อี พี หกไหน spoil หน่อยสิมันจะหวานหรือมันจะไปทิศทางไหนแล้วสิ
ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ แต่รับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วยิ่ง หก เจ็ด แปด เนี่ย ทุกอย่างยิ่งเข้มข้นมากๆ แล้วเริ่มจะบี้แล้ว เราเริ่มบี้แล้ว
เริ่มบี้เริ่มเห็นปมเห็นจุดแล้วอะไรอย่างนี้
พี่ถามหน่อยกราฟอะไรเด่นสุดความหวานความขม
จริงๆ พอๆกันเลยนะคะ แบบว่ามันมีสลับสลับกันไปเรื่อยๆ
ใช่น่าจะ
จริงๆ มีคนเคยบอกว่าเนี่ยดู อี พี นี้แล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นไบโพล่าเลยเพราะรู้สึกสักพักหวานเจี๊ยบสักพักร้องไห้สักพักโมโห
อืม
ใช่แบบครบรสจริงๆค่ะ
ครบรสค่ะ
อืมเรียกได้ว่าก็รอติดตามอ่านงานให้ฝากซีรีส์กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแตงกวานะคะ พี่เจเน่อังสวรรค์นะคะ รับบทเป็นควีนหรือคีรพัฒน์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เหนือนะคะ ดิศรยาเตชะไพบูลย์ค่ะ รับบทเป็นโบนิตาหรือว่าน้องเบฟค่ะ
ค่ะ พวกเรามาจากซีรีส์เรื่อง Dangerous Queen The Series คนโปรดของ Queen นะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี หก แล้วนะคะ
ค่ะ ก็สามารถติดตามดูซีรีส์พวกเราได้นะคะ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ ตอนสี่ทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็ดู Uncut Version ได้ทาง YouTube ของบริษัทแสงเหนือ Entertainment นะคะ เป็นเวลา ห้าทุ่มสิบนาทีนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์เช่นกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามพวกเรานะคะ ได้ทางแพลตแพลตฟอร์มของทางบริษัทแสงเหนือเอนเตอร์เทนเมนต์ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามแตงกวานะคะได้ที่เอ่อชื่อว่า พี เอ็น เอ จุด เอช ค่ะ ทุกแพลตฟอร์มเลย
ค่ะแล้วก็ อ่ะแล้วก็สามารถติดต่อติดตามสามารถติดตามเหนือได้นะคะ ที่เหนือดิศรยาเลยค่ะ ทุกๆแพลตฟอร์มเช่นกันค่ะ
ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอแบบนี้นะขอใจขอใจหอมแก้ม